1สิทธิ์ไปเลยค่ะสำหรับ 1 สมาชิกสามารถที่จะแลกรับได้หลายขั้นตอนเลย และก็อย่างที่บอกกันไปใครที่มีคะแนนสะสม ใน Future Park Member ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ดีค่ะ จะเป็น Gold เป็น Platinum หรือว่าเป็น Diamond สามารถมาแลกรับกล้วยไม้สายพันธุ์แวนด้ากันได้ เราจำกัดตลอดทั้งงานอยู่ที่ 500 สิทธิ์เท่านั้นค่ะ ใครที่อยากจะร่วมสนุกนะคะ 1 สมาชิก 1 Member สามารถกดรับสิทธิ์ได้สูงสุด 2 สิทธิ์ตลอดทั้งรายการเลย ใครที่อยากจะร่วมจอยนะคะ วันนี้ระดับ Gold ใช้ 400 คะแนน ระดับแพลตินัมใช้ 300 คะแนน แล้วก็ระดับ Diamond ใช้ 200 คะแนนเท่านั้นค่ะ ร่วมสนุกกันได้ตรงนี้เรายังมีสิทธิ์เหลืออยู่ เพราะวันนี้วันแรกเท่านั้นยังเหลือเวลาอีก 4 วันให้ได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมนะคะ The Little พืชเพิ่มความสดใสที่เต็มไปด้วยต้นกล้วยไม้ถึง 20,000 ต้นค่ะ ในงานของเราใครที่อยากจะเข้าไปชมนะคะ สามารถเข้ามาชมกันได้ค่ะ สามารถเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ ง่ายๆ เพียงท่านเป็นสมาชิกกับเรา ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก สามารถที่จะสแกน QR code กันได้ หรือได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เองค่ะ FUTUREPARK นะคะ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นกับการเป็นสมาชิกและรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายในแอปนี้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยใช้ Line Official กันอยู่แล้ว แล้วรับเพิ่มกับความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการพัด point พัดความคุ้มค่านะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ใช้สิทธิพิเศษต่างๆค่ะ คะแนนสามารถสะสมได้เลยจากการช้อปปิ้งหรือว่าใช้บริการในศูนย์การค้าของเรา ทุกบิลใบเสร็จมีค่าค่ะ ทุกการใช้จ่าย 25 บาท เท่ากับกำหนดไว้ตามเงื่อนไข สามารถแลกรับของสมนาคุณต่างๆได้เลยนะคะ อย่างงานนี้เรามีให้กับคุณลูกค้าได้แลกรับหลายระดับเลย อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นทั้ง Gold Platinum แล้วก็ Diamond นั่นเอง หรือใครอยากจะร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป วันที่ 28 กันยายนนี้นะคะสดีด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะมาร่วมกิจกรรมกันได้เลยกดรับสิทธิ์ใน Line Official ของ Future Park Member ได้เลย ตอนนี้เราอยากจะแจกค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับเรา สามารถที่จะ add ไลน์ตรงนี้ได้เลย รับทันทีค่ะ กล้วยไม้ หรือใครอยากได้ sponge ball สวยๆ แจกเช่นเดียวกันค่ะ ตลอดทั้งวัน 500 สิทธิ์ตอนนี้เหลือไม่ถึง 100 สิทธิ์สุดท้ายแล้ว มารับกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราแจก 20 ท่านผู้โชคดี ใครอยากได้กล้วยไม้ สแกน QR code รับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ QR code นี้เป็นสมาชิก Future Park Member ใครที่เป็นสมาชิกแล้ว สามารถกดรับสิทธิ์ร่วมกิจกรรมกันได้เลยค่ะ รับฟรีๆปกติกิจกรรมรอบสุดท้ายแล้ว อยากจะแจกค่ะ ใครที่บอกว่าอุ๊ยกลัวแบบเลี้ยงแล้วไม่มีเวลาในการดูแลนะคะ ก็สามารถเลือกรับเป็นถุงผ้าสปันบอลใหญ่ๆนะคะ ใส่ของได้เป็น10 โลเลยเพราะว่าทนทานมากๆเลยค่ะนะสแกนตรงด้านนี้ที่แบมถือเลยค่ะ ใครอยากได้ถุงผ้ารักโลกนะคะ เรามารักโลกไปด้วยกันทำให้โลกยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ Sustainable นะคะ เลือกรับเป็นถุงผ้ากันได้เลย สแกนแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้คะแนนก็ได้ค่ะ มาลุ้นรับกันได้ แต่ถ้าใครมีคะแนนรับ2ต่อเลยค่ะ จะได้2ต้น ทั้งคะแนนที่เป็นระดับ Gold Platinum หรือว่า Diamond ตรงนี้แจ้งไว้นะคะ 200 300 และก็ 400 คะแนน สำหรับใครคะแนนไม่เพียงพอก็รับสิทธิ์ได้ค่ะ แค่กดเข้าร่วมกิจกรรมรับสิทธิ์กันได้เลย ตอนนี้ 20 ท่านนะคะ เหลือประมาณ 15 ท่าน ผู้โชคดีที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมรับสิทธิ์ใครมีสมาร์ทโฟน ร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแบมจะเดินไปเรื่อยๆ ใครเห็นแบมถือ QR code สแกนได้เลยค่ะ และเข้ามารับของรางวัลตรงนี้ได้นะคะ จะมีบูธกิจกรรมตรงลานชั้น G ของเรานะคะ โซนสปอตไลท์นั่นเองค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะร่วมกิจกรรมกดแชร์เพิ่มเพื่อนกันได้เลย ตอนนี้เหลือ 10 สิทธิ์เท่านั้นค่ะ ตรงนี้ 10 สิทธิ์นะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อแถว ต่อแถวตรงด้านนู้นเลยค่ะ เพื่อกดรับสิทธิ์นะคะ ใครสแกน QR code เรียบร้อยค่ะ จะมีไอคอนขึ้นมาด้านล่างนะคะ ขวามือกดรับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ ที่เขียนว่าสมัครสมาชิกฟรี ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ จะเด้งขึ้นไปที่หน้านะคะ เข้าร่วมกิจกรรมรับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ สแกนตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงสแตนดี้สีเทานะคะ กดรับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ร่วมกิจกรรมเข้าไปร่วมกิจกรรมก่อนนะคะ กดรับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ รอบนี้เราแจก ใครอยากใครสมัครแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้าไปที่งานกิจกรรมของเรากันได้เลยค่ะ เพื่อกดรับสิทธิ์ ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมงานนะคะ ก็เข้าร่วมงานก่อนนะ ร่วมกิจกรรมรับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ สำหรับคนที่บอกว่าอยากจะได้ต้นกล้วยไม้ เรามีแจกนะคะ แต่ท่านต้องมาลุ้นว่าท่านจะได้อะไร มีถุงผ้าสปันบอลนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยไม้ ท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมก่อนนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมก่อนเพื่อรับสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราแจกกล้วยไม้กันเลยค่ะ แต่ลูกค้าจะต้องทำการกดสมาชิก กดก่อนค่ะ แล้วก็ด้านในค่ะ ลูกค้าเข้าไปร่วมกิจกรรมรับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ ข้างใน